สวัสดีค่ะ ตามมาดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Museum in Lisbon นะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของกรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส ตามมาดูกันเลยนะคะ แบบว่าอลังการมากๆเลย โชคดีที่เราได้เห็นเจ้าหน้าที่เขานะคะ ลงไปทำความสะอาดหรือว่าไปให้อาหารปลาใต้ท้องทะเลด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลย และในบางโอกาสเราก็ยังเห็นเขาพี่ๆเขานะคะ ไปทำความสะอาดด้วย เป็นอะไรตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ และนี่คือปลาแสงอาทิตย์นะคะ แปลกตาเราเหมือนกัน คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเอาใจเด็กๆกันนะคะ หรือว่าคนที่ชอบเอ่อโลกใต้ทะเลนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เป็นโลกใต้ทะเลของฝั่งทะเลแอตแลนติกค่ะ